ผมไม่เข้าใจ และผมก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงไม่เข้าใจว่า ทำไมกองทัพถึงใช้ที่ดินรัฐมาทำสนามกอล์ฟมากมายถึงเพียงนี้และทำไมแต่ละเหล่าทัพต้องมีกันคนละสนามสองสนามเขาตีกอล์ฟด้วยกันไม่ได้เหรอครับ กองทัพอากาศเอามาทำเป็นกรมต่อสู้อากาศยานทหารรักษาพระองค์เอามาทำเป็นสนามกีฬาทูปะเตมีและที่ดินที่ใหญ่ที่สุด625ไร่เอามาทำเป็นสนามกอล์ฟทูปะเตมีครับ จริงอยู่ครับเมื่อก่อนที่ตรงนี้มันไกลปืนเที่ยงเนาะห่างไกลจากความเจริญแต่วันนี้ครับลองดูแผนที่ก็ได้ครับสภาพพื้นที่ของเราเปลี่ยนไปอย่างมากเป็นบ้านเรือนผู้คนเป็นห้างสรรพสินค้าผู้คนอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นแต่น้อยคนมากๆนะครับที่จะมีโอกาสได้เข้าไปตีกอล์ฟในนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่รายรอบน้อยคนมากๆนะครับที่จะได้ไปใช้บริการสนามกอล์ฟทูปะเตมี ประชาชนเขามีคำถามครับ ประชาชนเขามองเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่เข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ดังนั้นผมจึงมีข้อเสนอเปลี่ยนสนามกอล์ฟทูปะเตมีเป็นสวนสาธารณะครับสนามกอล์ฟทูปะเตมีเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่ชัดเจนที่สุดคือเปลี่ยนจากผู้ใช้งาน คือนายพลจำนวนไม่มากไปสู่ประชาชนที่ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยและทุกข้อจำกัดด้านความพิการครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีนะครับ รองประธานคณะกรรมาธิการการทหาร ทุกท่านครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าเวลามีน้อยนะครับสนามกอล์ฟทหารมีไว้ทำไม ต่อไปนี้ครับเป็นจำนวนสนามกอล์ฟกองทัพเฉพาะที่เป็นสนามกอล์ฟนะครับไม่ใช่สนามไดรฟ์รวมทุกเหล่าทัพแล้วมีสนามกอล์ฟทั้งหมดทั้งสิ้น57แห่งที่ดินรวมกัน 20,871 ไร่ ตรงนี้นะครับทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยครับว่า57สนามที่ผมพูดถึงนี้นะครับ มาจากการชี้แจงของทหารในกรรมาธิการของเรานะครับ จากการที่กองทัพเขาเปิดเผยแต่มีบางส่วนที่เขาไม่ได้แจ้งนะครับแล้วเราก็บังเอิญไปค้นพบมาเองนะครับรวมๆแล้วตอนนี้น่าจะ61สนามรวมที่ดินแล้ว 21,454 ไร่ครับ มาดูกันครับว่าแต่ละเหล่าทัพมีสนามกอล์ฟจำนวนเท่าไหร่แต่ละสนามมีเนื้อที่เท่าไหร่และอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ กองทัพเรือได้รับคำชี้แจงว่ามีทั้งสิ้น4สนามเองนะครับที่ดินรวมกัน 2,000 กว่าไร่ และนี่คือสนามกอล์ฟของกองทัพเรือ4สนามที่เขาชี้แจงครับ ต่อไปครับกองทัพอากาศ ได้รับคำชี้แจงว่ามีทั้งสิ้น13สนามที่ดินรวมกัน 4,000 กว่าไร่ และนี่คือ13สนามของกองทัพอากาศครับ สุดท้ายครับพี่ใหญ่ กองทัพบก มีทั้งสิ้น40สนามนะครับที่ดินรวมกันกว่า 14,470 ไร่ ทุกท่านครับ และนี่คือสนามกอล์ฟของกองทัพบกครับ ทุกท่านครับผมได้ลองเอาสนามกอล์ฟทั้งหมดเหล่านี้จากทุกเหล่าทัพ มาปักหมุดลงในแผนที่ประเทศไทยและนี่คือภาพที่เราได้รับครับขอไฟล์ได้นะครับสามารถที่จะเลื่อนเข้าไปดูได้ว่ามีสนามกอล์ฟอะไรตรงไหนยังไงนะครับสีฟ้ากองทัพสีฟ้ากองทัพเรือสีน้ำเงินกองทัพอากาศสีเขียวกองทัพบกครับ จะเห็นว่ากองทัพมีสนามกอล์ฟกระจายไปทุกภูมิภาคครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับกระจายทุกภูมิภาคแบบนี้แต่ที่เราเข้าใจไม่ได้นั่นก็คือสนามกอล์ฟของกองทัพบางแห่ง อยู่ติดกันอยู่ใกล้กันมากเลยครับ บางเหล่าทัพนะครับบางคนอาจจะเป็นคนละเหล่าทัพบางแห่งอาจจะเป็นเหล่าทัพเดียวกันเดี๋ยวพาไปดูครับ เริ่มที่นี่ครับสนามกอล์ฟทูปะเตมีของกองทัพอากาศอยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟการตรัสของกองทัพอากาศอีกเช่นกันและก็ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟ รามอินทราของกองทัพบก ต่อมาครับที่จังหวัด เชียงใหม่นะครับ นี่คือสนามกอล์ฟลานนาเชียงใหม่ที่อยู่ติดกับศูนย์ราชการของเชียงใหม่นะครับพอเราลงใต้มาอีกนิดนะครับเราจะเจอสนามกอล์ฟพิมานทิพย์อันนี้ของกองทัพอากาศครับ ไปที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ เอาไปที่นครราชสีมาก่อนก็ได้ครับนี่คือสนามกอล์ฟเสือปาร์คนะครับเสือปาร์คอยู่ทางด้านใต้พอเราเข้าเมืองมาอีกสัก8 กิโลเมตรเราจะเจอสนามกอล์ฟค่ายสุรานารีของกองทัพบกเลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้จะมาเจอกับสนามกอล์ฟ ไทเกอร์ของกองทัพอากาศ ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ อีกที่ที่ประจวบคีรีขันธ์นี่เป็นของกองทัพบกล้วนๆเลยครับนั่นคือสนามกอล์ฟสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ขับรถมาอีก19 กิโลเมตรจะเจอสนามกอล์ฟของค่ายธนรัตน์ อีกที่หนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้มีประเด็นที่เป็นปัญหาเรื่องจำนวนสนามกอล์ฟจำได้ไหมครับที่ทำให้เรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าตกลงแล้วมีอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่แหละครับที่จังหวัดชลบุรีดินแดนลูกประดู่กองทัพเรือสนามกอล์ฟที่ปรากฏว่าอยู่ใกล้กันมากๆของกองทัพเรือในอำเภอสัตหีบตรงนี้มีถึง5สนามนะครับ มีสนามกอล์ฟพลูตาหลวง 1,549 ไร่อันนี้กองทัพเรือเขาชี้แจงว่ามีแต่ที่เหลืออีก4สนามกองทัพเรือไม่ได้ชี้แจงครับไม่รู้ว่าเป็นสนามของใคร แต่ประเด็นของมันก็คือว่ามันอยู่ที่ ศูนย์ บัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งแต่มันอยู่ที่กองเรือยุทธการแต่มันอยู่ที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและมันก็อยู่ที่ ศูนย์ฝึกทหารใหม่อันนี้4สนามนี้กองทัพเรือไม่ได้ชี้แจงนะครับนี่จึงทำให้ตัวเลขสนามกอล์ฟที่ผมได้รับคำชี้แจงจาก57เพิ่มเป็น61สนามครับ ผมไม่เข้าใจ และผมก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงไม่เข้าใจว่า ทำไมกองทัพถึงใช้ที่ดินรัฐมาทำสนามกอล์ฟมากมายถึงเพียงนี้และทำไมแต่ละเหล่าทัพต้องมีกันคนละสนาม2สนามเขาตีกอล์ฟด้วยกันไม่ได้เหรอครับ นี่ยังไม่นับรวมสนามกอล์ฟที่อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟของเอกชนนะครับสนามกอล์ฟกองทัพที่อยู่ใกล้กับเอกชนถ้าเราเอาที่ดินรัฐ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมผมคิดว่าบรรดานายพลบรรดาพลทหารพลนายพลทั้งหลายไปตีกอล์ฟที่เอกชนได้ครับมีตังไปตีได้แน่ๆผมเชื่อ สนามกอล์ฟกองทัพมีไว้ทำไมครับ ในการชี้แจงของตัวแทนจากเหล่าทัพต่างๆผมพอที่จะสรุปสาเหตุของการต้องมีสนามกอล์ฟออกมาได้4ประการครับนี่คือ4เหตุผลของกองทัพว่าทำไมต้องมีสนามกอล์ฟ1เขาบอกว่าเป็นที่ออกกำลังกายของทหารครับ คือเพราะทุกวันพุธทหารเขาจะมีสิ่งที่เรียกกันว่า sport day นะครับคำถามคือว่าทหารออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟอย่างเดียวหรือ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับตีกอล์ฟด้วยการออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับไปออกกำลังกายรูปแบบอื่นที่ลดเรื่องการใช้ที่ดินลงได้ไหม เหตุผลที่2เขาบอกว่า สนามกอล์ฟกองทัพมีไว้เป็นที่รับรองแขกบ้านแขกเมืองรับรองคนใหญ่คนโตบุคคลสำคัญซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยถามไปนะครับว่าถ้าเป็นบุคคลสำคัญระดับ VVIP แบบนี้นะครับรับรองที่สนามกอล์ฟเอกชนดีกว่าไหมเพราะถ้าใครเคยไปออกรอบไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟกองทัพไม่ได้หรูหราเลยนะครับสู้เอกชนไม่ได้แน่ๆข้อที่3ครับ เขาบอกว่าสนามกอล์ฟกองทัพมีไว้เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายค่าบริการของสนามกอล์ฟเอกชน ฟังตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกันครับจนได้รับคำอธิบายว่าสนามกอล์ฟของแต่ละเหล่าทัพนั้นจะมีราคาไม่แพงใช่ไหมครับค่าแคดดี้ไม่แพงค่า green fee ไม่แพงไม่สูงมากจะช่วยทำให้ราคาของสนามกอล์ฟเอกชนที่อยู่รายรอบไม่แพงตามไปด้วย เพราะถ้าแพงคนก็จะมาตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟของกองทัพครับเขาว่าอย่างนั้นครับผมไม่ทราบครับ ข้อที่4ครับเขาบอกว่าสนามกอล์ฟกองทัพมีไว้เพื่อเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ เคยได้ยินไหมครับคำว่าสนามกอล์ฟเป็นเรื่องของความมั่นคงพอเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงปุ๊บเขาก็ไม่พูดอะไรต่อแล้วครับเราถามอะไรไปเขาก็ไม่ตอบอีกแล้วครับครับสนามกอล์ฟเป็นเรื่องของความมั่นคงครับ ทุกท่านครับ แต่ในระยะหลังๆมานี้นะครับไอ้สี่เหตุผลที่ยกมานะครับเหมือนจะถูกลืมไปละ จะเหลืออยู่แค่เพียงเหตุผลเดียวพูดตรงกันทุกเหล่าทัพว่าเป็นสวัสดิการของทหารชั้นผู้น้อย เหตุผลนี้ถูกใช้เพราะอะไรครับเหตุผลนี้ถูกใช้ก็เพราะว่ากิจการสนามกอล์ฟเป็นแหล่งรายได้และเงินที่ได้นั้นกองทัพชี้แจงว่าเข้าสู่กองทุนสวัสดิการเอาไปทำเรื่องพวกนี้ครับ ต่อกรณีคำว่า สวัสดิการนี้นะครับถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญเป็นขวัญกำลังใจทหารเพื่อที่จะได้มีนักกีฬาไปโอลิมปิกพวกเราเห็นตรงกันครับว่าสามารถที่จะของบประมาณผ่านงบรายจ่ายประจำปีซึ่งผมคิดว่าสภาผู้แทนราษฎรของเราอนุมัติแน่ๆครับถ้ามีคำชี้แจงคำอธิบายได้ว่าจำเป็นนะครับ ทุกท่านครับสนามกอล์ฟทูปะเตมี ญัตติของผมอยากเห็นการเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ ขอบคุณครับ ขณะที่สนามกอล์ฟการตรัสหรือสนามงูคุณเอกราชอุดมอำนวยเพื่อนจากกรรมาธิการการทหารเสนอไว้อยากเห็นการย้ายออกไปจากเขตการบินให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ สนามกอล์ฟทูปะเตมีอยู่ในเขตตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับตรงปากทางลำลูกกาตรงนี้พื้นที่ทั้งหมด880ไร่นะครับ880ไร่ถูกถนน พหลโยธินตัดแบ่งถูกถนนวิภาวดีรังสิตตัดแบ่งสภาพจึงเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับและก็มีหลายหน่วยงานที่มาใช้ประโยชน์สนามกอล์ฟนะครับ หลายหน่วยงานก็ตามที่เห็นนี้เลยครับแต่ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกันที่สุดก็คือผืนนี้นะครับใช้โดยกองทัพอากาศนะครับกองทัพอากาศเอามาทำเป็นกรมต่อสู้อากาศยานทหารรักษาพระองค์เอามาทำเป็นสนามกีฬาทูปะเตมีและที่ดินที่ใหญ่ที่สุด625ไร่เอามาทำเป็นสนามกอล์ฟทูปะเตมีครับ จริงอยู่ครับเมื่อก่อนที่ตรงนี้มันไกลปืนเที่ยงเนาะห่างไกลจากความเจริญแต่วันนี้ครับลองดูแผนที่ก็ได้ครับสภาพพื้นที่ของเราเปลี่ยนไปอย่างมากเป็นบ้านเรือนผู้คนเป็นห้างสรรพสินค้าผู้คนอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นแต่น้อยคนมากๆนะครับที่จะมีโอกาสได้เข้าไปตีกอล์ฟในนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่รายรอบน้อยคนมากๆนะครับที่จะได้ไปใช้บริการสนามกอล์ฟทูปะเตมี ประชาชนเขามีคำถามครับ ประชาชนเขามองเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่เข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ดังนั้นผมจึงมีข้อเสนอเปลี่ยนสนามกอล์ฟทูปะเตมีเป็นสวนสาธารณะครับ และต่อไปนี้คือจำนวนพี่น้องประชาชนที่คาดว่าจะได้ใช้ประโยชน์จากสนาม ถ้าเป็นสวนสาธารณะครับ เกือบ 300,000 คนครับเฉพาะพี่น้องชาวปทุมธานี และต่อไปนี้คือรายได้ของสนามกอล์ฟทูปะเตมีที่บอกว่านำเงินเข้ากองทุนสวัสดิการนะครับ11 ล้านต่อปี กับผืนดินผืนใหญ่625ไร่ถือว่าทำกำไรได้น้อยมากๆครับ11 ล้านต่อปีเองดังนั้นมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่ามีค่าเสียโอกาสจากการที่ไม่ได้พัฒนาพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้สมกับศักยภาพของที่ดินตรงนี้ผมลองไปตรวจสอบกับกรมที่ดินครับ ลองไปตรวจสอบกับกรมที่ดินพบว่าราคาประเมินที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละ 16.4 ล้านบาทเพราะฉะนั้น625 ไร่คูณ 16.4 ล้าน 10,250 ล้านบาทครับนี่คือมูลค่าที่ดินของทูปะเตมีครับแต่ทำกำไรได้11 ล้านนะครับ เราเห็นว่าไม่คุ้มค่าครับ เสียโอกาสในการเอาไปพัฒนาทำอย่างอื่นที่จะทำรายได้ให้กับประเทศของเราแน่ๆและสำหรับสนามกอล์ฟการตรัส สนามงู ที่เรียกงูก็เพราะว่ามันยาวไปตามแนวรันเวย์ของ2รันเวย์นะครับ ที่มีอยู่2รันเวย์ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรครับประเด็นสำคัญของเรื่องสนามกอล์ฟสนามการตรัสเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับกองทัพชี้แจงว่ามีการตรวจสอบเรื่องนี้จากองค์การการบินระหว่างประเทศหรือ ICAO และก็ได้คำตอบมาว่าการมีสนามกอล์ฟอยู่ตรงนั้นเป็นความปลอดภัยที่ยอมรับได้ และก็มีข้อกำหนดต่างๆออกมานะครับใครจะไปเข้าใช้บริการอะไรต้องตรวจอะไรยังไงเรื่องของเขาว่ากันไปแต่ทุกท่านครับความปลอดภัยที่ยอมรับได้ ไม่ใช่ความปลอดภัยที่ควรจะเป็นตามมาตรฐานของ ICAO ครับ เรื่องสำคัญสำหรับสนามกอล์ฟแห่งนี้จึงเป็นเรื่องของความปลอดภัย และต่อไปนี้คือรายได้ของสนามกอล์ฟการตรัสหรือสนามงูกำไรปีละ5ล้านบาทเช่นกันครับเงินก้อนนี้จะส่งเข้าสู่กองทุนสวัสดิการทหารอากาศ คำนวณมาแล้วเช่นกันครับราคาประเมินที่ดินไร่ละ15ล้านบาท300ไร่ตกอยู่ที่ 4,500 ล้านบาทสำหรับที่ดิน ของสนามกอล์ฟการตรัส ทราบตัวเลขนะครับทราบกำไรไปแล้ว ไม่สมเหตุสมผลกับราคาที่ดินใช่ไหมครับ11ล้านต่อปีของสนามกอล์ฟทูปะเตมี5ล้านต่อปีของสนามกอล์ฟการตรัสที่เอาไปทำสวัสดิการให้ทหารอากาศนะครับทหารชั้นผู้น้อยนะครับผมคิดว่า ถ้าขอสภาผู้แทนราษฎรปีละ40ล้าน เท่าตัวของศักยภาพที่ทั้งสองสนามนี้ทำได้เลยผมคิดว่าสภาผู้แทนราษฎรของเราอนุมัติแน่ๆครับ กองทัพไม่ต้องไปบริหารไม่ต้องใช้กำลังพลไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ภารกิจหน้าที่ไม่ต้องลุ้นกับผลประกอบการทุกปีว่าลูกหลานเราจะได้ทุนการศึกษาหรือไม่ไม่ต้องลุ้นทุกปีว่าจะมีเงินส่งนักกีฬาไปโอลิมปิกหรือไม่เอาไปเลยครับ40ล้าน แล้วเอาที่ดินของสนามกอล์ฟทั้งสองแห่งคืนมา40ล้านจัดสวัสดิการได้ดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะของเดิมมันแค่20ล้านเองใช่ไหมครับ สนามกอล์ฟทูปะเตมีครับผมพูดบ่อยๆเรื่องการนำมาทำเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ จริงอยู่ครับสวนสาธารณะไม่ได้สร้างรายได้เนาะแต่จำได้ใช่ไหมครับพี่น้องประชาชนในเขตผมที่อยู่รายรอบสนามแห่งนี้เกือบ 300,000 คนเฉพาะปทุมธานีนะครับถ้ารวมกับหลักสี่ของสสชยพลด้วยวันนี้ก็มารวมกับดอนเมืองของสส เอกราชด้วยและรวมกับสายไหมของทนายแจมศศินันท์ด้วย ผมคิดว่าน่าจะมีเกิน 500,000 คนอย่างแน่นอนครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับ เมื่อประชาชนใช้เป็นที่ออกกำลังกายมีสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้วจะสามารถประหยัดงบประมาณของประเทศในการดูแลเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยได้อีกมหาศาลครับ นี่คือเป้าหมายของ Sustainable Development Goal หรือ SDG ครับ เรื่องเมืองและชุมชนยั่งยืน โดยหนึ่งในตัวชี้วัดคือการเข้าถึงพื้นที่ ของเมืองที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนครับ สนามกอล์ฟทูปะเตมีเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ เป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่ชัดเจนที่สุด คือเปลี่ยนจากผู้ใช้งาน คือนายพลจำนวนไม่มาก ไปสู่ประชาชนที่ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยและทุกข้อจำกัดด้านความพิการครับ ลองออกแบบกันดูไหมครับ ว่าหากเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างขอสไลด์ครับ นี่ครับ ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตครบวงจรกลางเมือง สไลด์ต่อไปครับ ศูนย์กีฬาและพื้นที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆ สุดท้ายครับสวนสาธารณะสีเขียวขนาดใหญ่ ที่จะเป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย เป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อการนันทนาการต่างๆตลาดนัดชิลๆฉายหนังกลางแปลงเทศกาลงานศิลปะทำได้หมดครับ ทุกท่านครับมีงานวิจัยจาก Colorado State University บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพื้นที่สาธารณะส่งผลต่อสุขภาพทางร่างกายของประชาชนตามนี้เลยครับ หากมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยใช้สนามกอล์ฟทูปะเตมีนะครับจะสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ถึง1ล้านตารางกิโลเมตรนะครับและจะสามารถลดอัตราการตายจากทุกสาเหตุได้มากถึง 11% ลดสาเหตุจากการตายด้านโรคหัวใจมากถึง 16% หากเรามีพื้นที่ออกกำลังกายแบบนี้ครับ นอกจากนี้พื้นที่สาธารณะยังส่งผลต่อสุขภาพจิตของประชาชนด้วยงานวิชาการชิ้นเดียวกันงานวิจัยชิ้นเดียวกันบอกไว้อย่างนี้ครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับอีกชิ้นงานชิ้นนี้เป็นงานจาก องค์การอนามัยโลกไม่ใช่ครับขออภัยองค์การพลังงานระหว่างประเทศครับ ที่บอกว่า ถ้าชุมชนมีพื้นที่สีเขียวสาธารณะอยู่ใกล้นะครับประชาชนมีโอกาสที่จะเผชิญกับความโดดเดี่ยวน้อยลงนะครับชุมชนเมืองอย่างเราคนจะไม่ได้อยู่ติดแต่บ้านอีกต่อไปเราจะมีพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่สาธารณะให้เราได้ออกไปพบปะผู้คนใช่ไหมครับและจะทำให้ประชาชนลดโอกาสที่จะเป็นโรคจากทางด้านจิตใจอย่างโรคซึมเศร้าได้มากถึง 52% นอกจากเป็นสวนสาธารณะแล้วเป็นอะไรได้อีก เอาไปทำเป็นหับของการเดินทางได้ไหมครับเป็นจุดเริ่มเชื่อมต่อของการขนส่งสาธารณะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการคมนาคมขนส่งได้ครับเพราะปทุมธานีแม้จะอยู่ติดกรุงเทพแต่การคมนาคมของพวกเรามีปัญหามากนะครับทั้งขนส่งสาธารณะที่ไม่เพียงพอ แม้เราจะมีรถไฟฟ้า2สายนะครับสายสีเขียวสถานีคูคตสายสีแดง รังสิตแต่ทั้งสองมันก็ไม่เชื่อมต่อกันให้กับเรานะครับ ดังนั้นครับที่ดินตรงนี้จึงมีศักยภาพในการทำเป็นศูนย์กลาง ของขนส่งสาธารณะได้และสไลด์ต่อไปนี้ก็คือแนวคิดนี่แหละครับแนวคิดเบื้องต้นกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นออกแบบเส้นทางเดินรถที่ประชาชนมีส่วนร่วมราคาที่สมเหตุสมผลมี feeder รับส่งคนผ่านเส้นทางหลักและเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าทั้งสองสายที่มันไม่เชื่อมกันครับ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับนายกอบจ.ปทุมธานี ก็เสนอเหมือนกันอยากได้ที่ดินตรงนี้ส่วนหนึ่งเอาไปทำเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขโดยอบจ.ปทุมธานีนะครับพร้อมทำทันทีถ้ามีที่ดินมีงบประมาณนะครับแต่ยังไม่มีที่ดิน สำหรับในส่วนของสนามกอล์ฟการตรัสครับหรือสนามงูต้องย้ำตรงนี้อีกรอบครับว่าความปลอดภัยที่ยอมรับได้นั้นไม่ใช่ความปลอดภัยตามมาตรฐานของ ICAO นะครับเราจึงเสนอให้มีการเปลี่ยน การใช้ประโยชน์จากการเป็นสนามกอล์ฟนะครับเอาไปทำอย่างอื่น บริษัทการท่าอากาศยานไทยหรือ AOT ครับเคยมาชี้แจงและเสนอทำเป็น Parallel Taxiway ในการประชุมร่วมกันของกองทัพอากาศของ กระทรวงคมนาคมและของ AOT นะครับก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าถ้าทำเป็นแท็กซี่ Parallel Way แล้วจะดำรงขีดความสามารถของท่าอากาศยานดอนเมืองในการรองรับ 60 เที่ยวบินต่อชั่วโมง ซึ่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณพิจารณ์จะมาเล่าให้ฟังตรงส่วนนี้ ยังมีสนามกอล์ฟในต่างจังหวัดอีกหลายแห่งครับพาไปดูต่างจังหวัดที่ผมเห็นว่าตั้งอยู่กลางเมืองใช้ประโยชน์ที่ดินรัฐไม่คุ้มและน่าจะควรเอาไปทำอะไรอย่างอื่นที่นี่ที่โคราชนะครับสนามกอล์ฟค่ายสุรานารี ข้อเสนอของผมก็คือสนามกอล์ฟค่ายสุรานารีกลางเมืองเนื้อที่500ไร่ อยู่ติดกับสนามม้าที่ยกเลิกไปแล้วนะครับนี่คือสนามม้าที่เขายกเลิกไปแล้วและมีแนวคิดว่าจะเอามาทำเป็นสวนสาธารณะถ้าเอาทั้งสนามม้ากับสนามกอล์ฟค่ายสุรานารีรวมกัน ชาวโคราชจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลครับ อีกแห่ง ขอบคุณครับ จังหวัดเชียงราย ในตัวเมืองจะมีสนามกอล์ฟอยู่2แห่งก็คือแม่กกกอล์ฟนะครับคือบริเวณนี้ของกองทัพบกในขณะที่ตรงนี้ตรงสนามบินเก่านะครับใครอยู่เชียงรายน่าจะทราบดีมีรันเวย์ของสนามบินเก่าแล้วก็มีสนามกอล์ฟสนามบินเก่าอยู่ตรงนี้ แต่ข้อเสนอของผมนะครับผมเสนอในส่วนของแม่กกกอล์ฟครับสนามแม่กกกอล์ฟ อยู่ในที่ที่ทำเลดีมากๆนะครับเห็นไหมครับมีแม่น้ำกกไหลผ่านนะครับแล้วก็มีที่ดินผืนใหญ่ผืนโตอยู่ตรงนี้นะครับ559ไร่ ถ้าเอาไปทำเป็นสวนสาธารณะเอาไปพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนเชียงรายจะมีที่ท่องเที่ยวมีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ขนาดใหญ่กลางเมืองครับ ทุกท่านครับสุดท้ายครับ ผมเข้าใจเรื่องของการออกกำลังกายของพี่น้องทหารนะครับ เข้าใจเรื่องของความมั่นคงและก็เข้าใจเรื่องของสวัสดิการกองทัพดีครับ ดังนั้นข้อเสนอของการเปลี่ยนสนามกอล์ฟทูปะเตมีไปทำสวนสาธารณะเรื่องของการยกเลิกสนามกอล์ฟการตรัสเพื่อให้เครื่องบินมีความปลอดภัยมากขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของการยกเลิกสนามกอล์ฟในตัวเมืองโคราชในตัวเมืองเชียงรายเมื่อสักครู่ก็ไม่ใช่ว่าการตะบี้ตะบันว่าจะต้องเอามาให้ได้นะครับโดยไม่พิจารณาศึกษารายละเอียด อะไรที่จำเป็นสำหรับกองทัพสำหรับเรื่องความมั่นคงสิ่งที่ค่ายทหารแต่ละค่ายต้องมีถ้าอธิบายกับสังคมได้จำเป็นอธิบายได้ว่าจำเป็นกองทัพก็บริหารต่อไปครับแต่อะไรที่อธิบายไม่ได้ตอบไม่ได้ไม่สมเหตุสมผลใช้ประโยชน์ที่ดินไม่คุ้มค่ากองทัพก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยครับ โปร่งใส โปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นธรรมกับทุกคนนี่คือ หัวใจหลักที่พวกเราทุกคนพิจารณาธุรกิจกองทัพครับเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่และเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติไทยเราครับขอบคุณครับ